ครับ มาง่ายเอาครับจับส่งให้เพื่อนครับไม่รู้ไม่เอาครับส่งประจำที่ได้เลยครับประจำที่เลย
Panlan as well.
ประจำที่เลยครับประจำที่เลยไม้หนึ่งไม้สองอาจยังประหยอกล้อเล่นกันอีกครับฝั่งนู้นครับ ตามภาษาเด็กน้อยครับ ก็ต้องโอ้ย โอเค โชว์ต่อไปครับก็จะเป็น วิ่งผลัดนะครับวิ่งผลัดครับ
And the next game is the running game. They are going to run and take turn running for in each other.
โอ้โหมีทีมจูเนียร์ด้วยครับทีมชุดเล็กก็มานะครับเนี่ยวิ่งผลัดนะครับวิ่งผลัดมีทั้งหมด3ทีมนะครับทีม A ทีม B ทีม C นะครับเอาแนะนำทีม A ก่อนครับจูเนียร์ฝั่งนู้นนะครับที่ก็ใส่เสื้อนะครับ เชือกไหนที่ควานใส่เองเลยครับ <laughs> ควาน ช้างไม่ได้ใส่แต่ควานใส่เองครับเอาแนะนำครับทีมตัวเล็กครับทีมเชือกเล็กนะครับน้องสงกรานต์ครับน้องสงกรานต์
The first name is Songkran team.
น้องเพชรพันล้านครับเพชรพันล้านประจำที่ได้เลย
Pet Panlan as well.
ครับประจำที่เลย ประจำที่เลยครับประจำที่เลยไม้หนึ่งไม้สองอาจยังประหยอกล้อเล่นกันอีกครับฝั่งนู้นครับ ตามภาษาเด็กน้อยครับ ก็ต้องโอ้ย เล่นก่อนครับ
มีโชว์มีโชว์มีโชว์
นี่ความน่ารักของเด็กๆก็แบบนี้นะครับผมนะฮะ ไหนครับจัดที่จัดทางหรือยังครับยังใส่เสื้อให้น้องอยู่ครับใส่แพมเพิร์สก่อนครับ
Now they're putting on t-shirt team t-shirt.
ใส่เสื้อก่อนนะให้พี่เลี้ยงใส่เสื้อก่อนครับตัวเล็กครับ เบอร์3น่าจะเป็นน้องเพชรพันล้านนะใช่ไหม เบอร์3เพชรพันล้าน แล้วก็น้องแสงจันทร์อยู่ไหนน้องแสงจันทร์ใส่เสื้อได้ไหมครับ โอเคอ่ะ ประจำที่เลยโอ้โหประจำที่เลยนะครับน้องสงกรานต์นะครับเพชรพันล้านแสงจันทร์ครับทีม A ครับทีมเล็กเลยครับเล็กสุดแล้วนะครับนะครับทีม B ครับน้องนโมนาโนน้องดาวครับ
And welcome Team B to our show ground.
ทีม C ครับผม น้องอุ้มบุญมิ่งมงคลแล้วก็ชื่นใจครับผ ม
Team C, Umbon Ming Mongkon and Chun Jai team.
เอาละครับนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของการแสดงงานช้างปีนี้เลยนะครับมีวิ่งผลัดแล้วก็อีกสักครู่วิ่ง100 เมตรนะครับผมโอ้โห ตามตำแหน่งนะครับไม้1ไม้2ไม้3ครับผม นะครับ ทีมจูเนียร์ทีมเล็กนะครับน้องเล็กสุดนะครับจะอยู่อาจจะฝั่งอาจารย์ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ จับตาดูดีๆครับสำหรับทีมเล็กนะครับ เตรียมตัวนะนักกีฬาเดี๋ยวให้สุดก่อนโอเคเบอร์3พร้อมนะครับนักกีฬาทั้ง3เชือกพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไม้แรกพร้อมแล้วเตรียมฟังนกหวีดเอา1 2ลุยไป เอาละครับทีมไหน A B C ครับทีม B ตรงกลางทีมนะครับ มาง่ายเอาครับจับส่งให้เพื่อนครับไม่รู้ไม่เอาครับส่ง ทำยังไงครับยังไงครับน้องอุ้มบุญไปเลยอ่านยังไงทางนู้นครับ เอานะโมส่งให้กับ ข้างนอกนาโนไปแล้วครับเอาทีมไปสไตล์โอ้ยทีมจูเนียร์ไปแล้วครับ ทีมจูเนียร์นะครับตอนนี้น้อง โอ้โหเพชรพันล้านครับเบอร์3ทางนี้ยังวุ่นอยู่ครับดาวดาวไปข้างหน้าดาว ดาวไปข้างหน้าไม่ใช่วิ่งถอยหลังลูกไปทางนู้น เอาทางนี้วิ่งตามกันไปไหนก็ไม่รู้ โอ้นะครับเพชรพันล้าน
Running each other that forgot a stick over there.
เอาตอนนี้งงกันหมดแล้วครับนักกีฬาของเราครับ ทีมจูเนียร์ทีมเล็กเนี่ยก็ถูกกฎกติกาหมดครับทีมที่2วิ่งกลับหลังครับ ทีมที่3ไม่ส่งให้ใครเลยไม่ส่งให้เพื่อนเลยวิ่งคนเดียวอ่านลานเลยครับ ไปเข้าเส้นชัยอยู่คนเดียวครับ โอ้โหอัพประมือให้กับนะครับนักกีฬาวิ่งผลัดด้วยนะครับ เล็กน้อยๆนะครับ